สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเกษตรEasy
ค่ะ
Family วันนี้ใบบัวกับใบหมอนนะคะ ก็จะพาไปดูต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้กันนะคะ
มีสวน
เดี๋ยวไปดูกันเลย ให้ใบหมอนนำไปเลยนะคะ
ไปทางไหนได้อะ
ไปเลย ก็ตรงนี้ปลูกก็ปลูกเป็นผักสวนครัวนะ
ตรงนี้จะเป็
อันนี้ก็เป็นต้นแตงกวาออกดอกแล้วนะคะ
น
นี่ดอกสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนกัน อันนี้ก็ผ่านมา6 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานเรากัน มันเริ่ม แตกใบแล้ว อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะคะที่ปลูกไว้นะ อันนี้ก็หมอนทองเหมือนกัน อันนี้ที่ใบบัวปลูกไว้นะคะ
มาค่ะ
อันนี้เป็นมูซันคิงนะคะ ที่ใบหมอนปลูกไว้นะ แล้วนี่ก็จะเป็นบริเวณ สวน ผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะ ก็ออกดอกแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นมะนาวนะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นต้นบวบ ก็นี่ก็คือแบบพัฒนาการนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร
การเจริญเติบโตของพืช
ต้นทุเรียนของเรานะคะ ก็ มันก็ต่างจาก คลิปก่อน ไป ก็คือมันเริ่ม
จะโตขึ้นแล้วนะ
มันน่าจะติดนะคะทุกคน ก็วันนี้ใบบัวกับใบหมอนก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย